สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยจ้าหวยฮานอยสูตรมัดรวมจ้า แนวทางของวันเสาร์ วันที่ 23 เดือน 8จ้า2568 เดือนสิงหาจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะ เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฮานอยของมือวันที่ 23 มือนี่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลวันที่ 22 วันศุกร์กันก่อนจะสำหรับนอยมัดรวมจ้า แนวทางเลขเด่นไฮเด่น <coughs> 4 กับ 6 กันหาจ้ะ4 5 6 เลยสำหรับเลขเด่น สำหรับผลน้อยรอบแรกเฉพาะกิจ690ล่าง8หาสำหรับ8หาเข้าหา8ชุดกันจ้าสำหรับบนนี่6มาอยู่หลักร้อยเนาะจับคู่ได้ชุดกัน2ตัวล่างรอบเฉพาะกิจจ้า สำหรับ น้อยรอบพิเศษ2 3 3ล่าง5 4สำหรับ5 4เบิ่ง5 4คู่เด่นของเฮามาเต็มๆเนาะแต่ขามเลขพี่น้องจ้ะมื้อนี้ขามไปเบิดเลยเลขพี่น้องตัวเก่า เด่น4บ่ได้จับ4 5จ้ะเด่น5ก็บ่ได้จับดัก5 4ไว้เบิ่งโอ้โห เด่น5มาอยู่ชุดกันจ้ะสำหรับชุดเด่น4ของเฮามาจ้า สำหรับน้อยรอบปกติจ้ะ5 3 4สำหรับ3 4โต๊ะเก่าเมื่อนี้บ่ได้จับจะโพดโพบักโมบักแตงกันเลยทีเดียวเนาะ3 4โต๊ะเก่านี่3วันติดเนาะโอ้โหมาคักมาแน่อีหลีช่วงนี้ประหยัดตัวเลขออกคักมาแต่ตัวเก่าๆเก่ากับเขาเก่าคักเก่าแน่เนาะ2มือติด3มือติด บ่ได้จับให้จะมีอยู่แต่บ่ได้จับให้จับให้แต่6 3 5 3จับ4 3 3มือซ้อนบ่ได้จับจะมาเด่น4จ้าโอ้คักอีหลี ช่วงนี้อยู่ในช่วงประหยัดตัวเลขเด้อจ้ะล่าง2ตัวล่างรอบปกตินี่ก็5 4อีกเนาะแม่นบ่ล่ะพี่น้องคือได้5 4 5 4บ่แม่นเบิ่งแนวทางผิดบ่ล่ะนี่ สำหรับ5 4นี่ตัวเก่าอีกเนาะคู่เด่นของเฮาก็ตามที่เคยที่บายไปเลยเนาะแบบนี้เลยเนาะจ้ะ เด่น4ของเฮามาจ้าจับคู่พลาดไปเอวตัวบ่ได้จับนี่เด้งดีดีน่าเสียดายเนาะ4ก็บ่ได้จับ4 5 5ชุดกันก็บ่ได้จับ5 4ดักไว้เบิ่ง มาซะแบบ เด้งๆกันเลยทีเดียวสำหรับน้อยรอบ VIP รอบสุดท้ายจาก913ล่าง7 9 9บน บ่แม่นเก้าบนเก้าล่างเนาะสำหรับเก้าน้อยนี่ก็คือมาอยู่หลักร้อยเนาะจ้าโอ้โหพลาดไปจ้า โอเคสำหรับผลสรุปฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยเนาะจับคู่เข้าแค่รอบเฉพาะกิจรอบเดียวจ้าสำหรับที่เหลือก็คือเข้าแค่เลขเด่นเนาะ3ตัวบนจ้า3ตัวบนของเฮาเสียดนิดเดียวแต้มเดียวจ้าน้อยรอบปกติเข้ามาเลขเลี่ยงเลยก็ว่าได้เนาะสิว่าเลี่ยงก็ว่าได้เนาะจ้า5 4 5 3 4 5ก็ว่าได้เนาะของเฮามี4 6 3จ้ามี4มี3คือกันจะ6กับ5จะแต้มเดียวจะสำหรับสูตร3ตัวบนสำหรับเลขเลี่ยงก็จับให้4 5 6คือคู่นี้เลยเข้ามา3 4 5สำหรับมื้อนี้ตามต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจอยลงให้จ้า สำหรับ แนวทางที่ลงให้ก็มีหลายแนวทางอยู่เนาะบ่สิเป็นสายหุ้นนะจ๊ะหุ้นนิกกี้หุ้นฮักเซหุ้นดาวโจนฮานอยลาวพัฒนาจะหุ้นจันทร์ถึงวันศุกร์จ้ะลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์จ้ะแนวทางรัฐบาลไทยก็ ลงให้มื้อใกล้ๆออกผลเนาะแล้วก็แนวทางฮานอยนี่คือเจอกันทุกวันจ้ะ สำหรับ หวยลาวพัฒนาของเฮามื้อวานเนาะ วันที่22จะลาวพัฒนาลงให้2สูตรกับปังเด้อจะมาเน้นๆทั้ง2สูตรเลยสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาสูตร3ตัวบน เสียดแต้มเดียวเกือบแตก3ตัวโตดโอ้โหแต้มเดียวสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้ะ สำหรับผลสรุปรอสรุปมือลงแนวทางละกันเนาะสำหรับมื้อนี้รุ่นต่อฮานอยจะให้2กับ5จ้า จับคู่2 3 2 4 2 5 2 6สำหรับมื้อวานในการฮานอยมัดรวมกันเบิ่นไว้ให้เก่าๆมาเบิ่น33สำหรับเด่น5 6 5 7 5 8 5 9มื้อนี้ระวังเบิ่น1 1สำหรับ กันจากกันเด่น6 7 6 8 6 9แล้วก็6 0 3ตัวบนจาก2 5 6 9 2 4 5 7 9คู่สุดท้ายจะ6 4 3สำหรับโต๊ะเน้นจ้า ฮานอยมัดรวมมื้อนี้3ตัวบนขอเน้นไป924กับ579 6960เบอร์11 59 57 23 26สำหรับฮานอยมัดรวมนี่คือให้รวมทุกน้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จะลงให้2สูตรถ้าบ่มักมัดรวมก็มีแยกน้อยให้รับส้มจ้าขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะบ่มีตัวมักตัวชอบบ่มีตัวที่ตรงใจกะสามารถปล่อยผ่านได้จะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า